ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เจ๊ ขายดีแซ่บ
ค่ะ
เราใส่เม็ดมะม่วงลงไปใช่ไหมคะ
ใส่ เม็ดมะม่วงค่ะปลาไตปลาวันละ2
อ๋อ
กิโลค่ะ
อ๋อใส่ปลามา2 กิโล
ค่ะ
โอ้ แซ่บเวอร์ ตอนนี้เราขายดีขาย
ค่ะ
นี่คือเมนูสุดยอดของเรา
อืม ขายดีขายปัง
ใช่
ต่างประเทศเขาให้อันดับเราแย่ก็ยิ่งขายดีเหรอฮะ
ใช่ เพราะว่าเขาจะกินขนมจีน
ให้เห็ นเนื้อปลา
ปลาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ
โอ้ โคมหนึ่งถ้าขายแล้วเป็นถุงตกกี่ถุงได้นี้
ไม่แน่ใจนะ
ขายได้ดีเหมือนกัน
ผัดเผ็ดปลาดุก ต้มจับฉ่าย ได้ยัง ตอน800ค่ะ มี10 บาท
อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านโอปอข้าวแกงค่ะ
เดี๋ยวชื่อร้านไม่ถูกนะ เดี๋ยวชื่อแบบนี้นะคะ อ๋ออร่อย เดี๋ยวขอพับ
อร่อยค่ะอร่อยมีความเผ็ดจัดจ้านนะคะแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรของดั้งเดิมของท้องถิ่นเลยนะคะ รสชาติดีค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่เขามอบรางวัลให้กับเราเป็นยอดแย่เนี่ยอาหารเมนูนี้
ต้องมาลองทานดูดีกว่าค่ะอยากให้ลองมาทานดู
แต่เชื่อว่าต่อให้ยอดแย่ก็ขายดี
ขายดีค่ะ
ขายยังไงบ้างแต่ละวันเราขายไปหมดกี่ถุงยอดยังไงบ้าง
วันละกะละมังนี้หมดเลยค่ะ
อืมกะละมังนึงถ้าตักเป็นถุงแล้วถุงได้กี่ถุงได้คะ
40ได้ไหมประมาณ40
ขายถุงเท่าไหร่คะ
ค่ะ 50 บาทค่ะ
50 บาทขายอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงบ้าง100
ค่ะ อร่อยค่ะอร่อยให้อันดับหนึ่งค่ะของภาคใต้ค่ะ
ต้องกินคู่อะไรดีคะถึงอร่อยแบบเนี้ย
ลูกเนียงเพาะค่ะ
แล้วก็ขนมจีน
สตอขนมจีนอันนี้ขึ้นชื่อเลย
ขายถุงเท่าไหร่ได้คะแล้วขาย
50 บาทนะคะ
ในเครื่องปรุงมีอะไรบ้างใน50 บาทที่เรา
ไตปลาค่ะผสมไตปลาเคยปลานะคะ เครื่องแกงใต้
อืม แซ่บร้อน
ร้อนเลยค่ะ
ที่บอกว่ามันก็สามารถติดในห้องครัวของคนใต้ได้กับทุกบ้านนะ
อืม
ที่ว่ามันอร่อยนะ
รส
แล้วก็แต่ละจังหวัดมันก็ไม่เหมือนกันนะมันแตกต่างกันนะแต่มันก็อร่อย
อืม เขามองให้เป็นอาหารยอดแย่สำหรับพี่มองว่าเป็นอาหารสุด
ที่ว่ายังไงก็คนใต้เราก็ต้องเป็นไม่ใช่ยอดแย่
อืม
แน่นอนเป็นอาหาร
กินทุกวันเลยเหรอฮะ
ใช่เพราะว่าอยู่ในร้านขนมจีนมันต้องมีทุกร้าน ไม่เคยร้านไหนไม่มี ใช่ไหม
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
ใช่
ร้อย
แล้วให้ไปชิมได้เลย แต่ละจังหวัดนะถึงมันจะแตกต่างกันแต่มันก็อร่อย
อืม อืม มันมีอะไรส่วนผสมบ้างคะแกงหมูปลา
มีหน่อไม้ อะไรนะมะม่วงหินอะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์เนื้อปลา
แล้วก็ หัวมะ
หัวมัน
แล้วแต่เนาะแล้วแต่ละที่เนาะ
ค่ะ
บางทีก็ไม่ใส่บางที่ก็ไม่ใส่